ถ้าเราอยู่บ้านเนี่ยก็พยายามเลี่ยงการวางเครื่องปรุงรสบนโต๊ะอาหาร เพราะอาจจะทำให้เราแบบหยิบมาเติมได้ง่ายนะคะ แล้วก็ลดการกินอาหารกึ่งสำเร็จรูปนะคะ อาหารแช่แข็งอาหารจานด่วนพวกฟาสต์ฟู้ดหรือว่าขนมกรุบกรอบนะคะ ที่เก็บได้นานๆเนี่ยเขาจะใส่ตัวเกลือค่ะเพื่อถนอมอาหารอย่างเงี้ยก็ควรเลี่ยงของหมักดองอาหารกึ่งสำเร็จรูปซอสมะเขือเทศหรือน้ำจิ้มสุกี้ปัจจุบันเนี่ยจะมีผงปรุงรสแบบที่ไม่มีผงชูรสเราสามารถเลือกรับประทานได้นะคะ ปริมาณที่แนะนำในแต่ละมื้อนะคะ จริงๆอย่างเช่นน้ำปลาเนี่ยก็แนะนำปริมาณประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ ใส่ในกับข้าวนะคะ ก็ลดความถี่และปริมาณในการจิ้มน้ำจิ้มนะคะ ถ้าเราแบบบางคนชอบจิ้มจริงๆเนี่ยก็ขอให้เป็นแบบจิ้มแบบแตะไม่ใช่แบบตักซอสมามาใส่อะค่ะ แนะนำให้ทุกท่านเนี่ยอ่านฉลากก่อนที่จะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์นะคะ ฉลากโภชนาการอยู่ด้านหลังที่เป็นตารางแบบนี้ค่ะ เราจะเลือกโซเดียมที่ไม่เกิน สองร้อย มิลลิกรัมต่อหนึ่งหน่วยบริโภคนะคะ จริงๆฟอสฟอรัสเนี่ยจะมีอยู่สองกลุ่ม นะคะ จะมีกลุ่มที่เป็นฟอสฟอรัสจากธรรมชาตินะคะ ก็คืออย่างเช่นนมนะคะ หรือนมถั่วเหลืองนะคะเป็นข้าวกล้องอ่ะเมล็ดธัญพืชเนี่ยจะมีฟอสฟอรัสสูงนะคะพวกถั่วเมล็ดแห้งนะคะอาจจะเป็นถั่วเหลืองถั่วแดงถั่วเขียวฟอสฟอรัสเนี่ยจริงๆมันเป็นแร่ธาตุที่ใช้ในการเจริญเติบโตของพืชนะคะส่วนใหญ่ก็เลยจะอยู่ในพวกพืชหัวอย่างเช่นเผือกมากลุ่มที่สองเนี่ยจะเป็นฟอสฟอรัสที่มีสารสังเคราะห์นะคะก็คือมีการแปรรูปค่ะ อย่างเช่นแครกเกอร์ น้ำผลไม้ที่เขาแบบใส่สารถนอมอาหารนะคะชากาแฟครีมเทียมนะคะฟอสฟอรัสแนะนำให้รับประทานนะคะ ก็คือที่มาจากธรรมชาติเนี่ยร่างกายจะดูดซึมได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราสามารถเลือกทานกลุ่มนี้มากกว่านะคะ แต่ว่าถ้าเป็นตัวฟอสฟอรัสที่จากสารสังเคราะห์เนี่ยร่างกายจะดูดซึมได้เกือบทั้งหมดนะคะ ก็คือเรากินไปเนี่ยปริมาณฟอสฟอรัสจะสูงจากพวกนี้มากกว่านะคะแต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็ขึ้นอยู่กับปริมาณที่ทานไม่ว่าจะกลุ่มไหนก็ตามอะค่ะ ถ้าเราทานมากเกินไปก็จะเป็นของเสียที่คั่งอยู่ในไตได้นะคะ โพแทสเซียมเนี่ยถ้าพูดง่ายๆก็คือจะเป็นพวกผักผลไม้ซะส่วนใหญ่ โดยเฉพาะที่มีโพแทสเซียมสูงเนี่ยจะอยู่ในกลุ่มที่เป็นผักผลไม้สีเข้ม อย่างเช่นสีเหลือง สีส้ม สีแดง ตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นแตงโมค่ะ แล้วก็ส้ม แล้วก็สุกนะคะ กล้วยนะคะ ช่วงไหนที่คุณหมอหรือคุณพยาบาลแจ้งว่าผลเลือดเราเนี่ยโพแทสเซียมสูงเราจะต้องงดพวกกลุ่มนี้ไปก่อนนะ เป็นพวกสีเขียวเข้มนะคะ อย่างเช่นผักคะน้าผักกวางตุ้ง แครอท มะเขือเทศ ฟักทองพวกนี้ค่ะ สีเหลือง สีส้ม สีแดง พวกนี้เนาะ พืชหัวค่ะ มันเผือก พืชหัวจะมีทั้งโพแทสเซียมแล้วก็ฟอสฟอรัสสูงนะคะ ช่วงไหนที่ผลเลือดเราสูงเราก็ควรงดไปก่อนนะคะนะคะ ก็เป็นโพแทสเซียมต่ำก็คือถามว่าคนไข้สามารถกินอะไรได้เป็นประจำก็ผลไม้ก็จะเป็นกลุ่มที่สีแบบขาวๆหน่อยก็จะเป็นสาลี่แอปเปิ้ลนะคะ แล้วก็มีเงาะมังคุด มีชมพู่ นะคะองุ่นเป็นเทคนิคง่ายๆในการลดโพแทสเซียมนะคะ การปอกเปลือกนะคะ ปอกเปลือกออกทั้งหมดเนี่ยก็คือจะช่วยลดได้ส่วนหนึ่ง แล้วก็วิธีที่สองคือการเอาไปลวกเอาไปต้มนะคะ ถ้าเป็นผักเราก็เอาไปลวกได้ สัญลักษณ์ทางเลือกสุขภาพตัวเนี้ย เขาจะมีอยู่ตรงหน้ากล่องอะค่ะเราใช้เทียบผลิตภัณฑ์กลุ่มที่เป็นหมวดเดียวกันนะคะ อย่างเช่น หมวดที่เป็นเครื่องดื่มแล้วก็เทียบกับเครื่องดื่มด้วยกันนะคะนมกับนมน้ำผลไม้กับน้ำผลไม้นะคะ เทียบมาแล้วว่าตัวปริมาณน้ำตาล ปริมาณโซเดียม ปริมาณไขมันเนี่ยไม่เกินปริมาณที่แนะนำต่อหนึ่งวันนะคะ โปรตีนเนี่ยขึ้นอยู่กับส่วนสูงน้ำหนักของเราเนี่ยค่ะ ก่อนจะมาดูพวกนี้เราต้องรู้จักส่วนของอาหารก่อน เนื้อสัตว์นะคะคือเลือกชนิดที่ไขมันต่ำอย่างเช่นเป็นเนื้อปลา เป็นไข่ขาวนะคะ หรือจะเป็นอกไก่ก็ได้ หรือเป็นหมูที่ไม่ติดมันนะคะ คนไข้ที่ฟอกไตเนี่ยควรจะทานโปรตีนที่สูงกว่าคนปกติ หมวดของไขมันนะคะหนึ่งส่วนของไขมันเนี่ยก็คือประมาณหนึ่งช้อนชา ถ้า คนทั่วๆไปเนี่ยเราก็จะแนะนำว่าวันหนึ่งเนี่ยน้ำมันไม่ควรทานเกินหกช้อนชาต่อวันนะคะ ในการเอาไปปรุงกับข้าวถ้าเราทำเองนะคะ ตัวน้ำตาลก็เหมือนกันก็คือไม่เกินวันละหกช้อนชาต่อวันนะคะ
ค่ะก็ถึงแม้นะคะผู้ป่วยจะมีการฟอกเลือด สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ แต่ก็ยังให้คำนึงถึงในเรื่องการรับประทานอาหารนะคะ ทั้งชนิดแล้วก็ปริมาณนะคะ
รวมทั้งพลังงานและโปรตีนต้องเพียงพอค่ะ แล้วก็ควบคุมปริมาณของวิตามินและเกลือแร่นะคะ โซเดียม โพแทสเซียม ฟอสฟอรัสให้เหมาะสมด้วยค่ะ